สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวของสะสมแมทเทลที่ผมมีนะครับ เป็นไดโนเสาร์นะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นนี่นะครับ เป็นทีเล็ก นะครับ ทีเล็กเขียว เป็นลุงบักนะฮะ ตอนนี้เป็น ยี่ห้อแมทเทลนะฮะ ราคา109 บาทนะฮะ เป็น Micro Collection นะฮะ ตัวนี้ก็จะมียืนมาด้วยนะครับ ตัวมันก็จะ ยางๆนะฮะ โอเคฮะ ตัวที่สองครับ ตัวนี้นะฮะทีเล็ก6 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ราคา295นะครับ โอเค วันนี้ก็ขยับหมุนหางได้ฮะ แล้วก็ขยับแขนได้ แล้วก็ ขยับขาได้ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ตัวต่อไปครับ โดมินัสนะฮะ ไซส์เล่นได้นะ สองตัวนี้ โดมินัสก็จะใหญ่ๆกว่านิดนึงนะฮะ ตัวจุดขยับก็เหมือนทีเล็กเลยฮะ ของแมทเทลนะฮะ ราคาเท่ากันเลยครับ295 บาท ตัวต่อไปฮะ อันนี้เป็นการ์ดที่แถมมาจากชาลีนะฮะ ตัวมันอยู่นี่ฮะ ตัวนี้ผมได้มาในออนไลน์นะฮะ ราคา336 บาทนะฮะ ตัวนี้ผมก็เพ้นเล็บเท้าเล็บมือมาแล้วนะฮะ มันก็อ้าปากได้ประมาณนี้ฮะ ดวงตาสีส้มนะฮะ เอ้ยสีเหลืองฮะ ขีดขีดเป็นเอกลักษณ์ของเรปเตอร์นะฮะ ตัวนี้เป็นชาลีนะฮะ ของแมทธิวฮะ ตัวนี้ก็ เหมือนในหนังเลยนะฮะ แต่หางจะหมุนไม่ได้นะฮะ โอเคฮะตัวต่อไปเลยครับ ตัวนี้นะฮะ บาริโอนิกลิมโมนะฮะ โอเคฮะตัวนี้ผมได้มาเหมือนในคลิปนั้นที่บอกไปแล้วนะครับ1,038 บาทนะฮะ โอเคฮะอ้าปากนะฮะ ประมาณนี้ฮะ ลูกเล่นนะฮะ เลื่อนตรงนี้นะฮะ ดูที่ปากเลยนะฮะ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ หยุดขยับก็ ปากบนนะฮะ ขยับได้ ปากล่างก็ได้นะฮะ แล้วก็แขนก็หมุนได้ฮะ ตรงนี้ก็เป็นโบจอยนะฮะ สามารถกางได้นะฮะ กางได้ แล้วก็ขาหมุนได้เป็นล็อกๆนะฮะ แล้วก็ขาก็กางได้นะฮะ แล้วก็มีที่สแกนฮะ ขาก็กางเข้ากางออกได้นะฮะ หางก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะฮะ แล้วก็หมุนได้360องศานะครับ หันซ้ายหันขวาได้ ขึ้นลงได้ครับ บาริโอนิกตัวนี้นะฮะ ตัวลิมโบนะฮะ ตัวนี้ผมว่าสวยมากเลยนะฮะ ผมว่าคุ้มราคานะ ตัวใหญ่อะ ตรงหัวทั้งตัวนะฮะ จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะฮะ ส่วนตรงปากบนและปากล่างนะฮะ แล้วก็ฟันนะฮะ จะเป็นยางนะ นี่ฮะ เป็นยางๆนะฮะคน ยางๆโอเคฮะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ